ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สามนะครับ ทางโรงเรียนสามัคคีพลพัฒนาที่สามนะครับก็น้ำนะครับ เพราะว่าตรงนี้แล้งก็เลย ก็เลยได้ตรงนี้มาก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
ขอกราบขอบ
แรงมาประมาณสองปีนี้ก็ถือว่าวิกฤตมากก็ส่วนมากเห็นความสำคัญในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคครับผมก็คงขอลาเพียงแค่นี้ครับ
แล้วถังถังเดิมเนี่ย ถ้ามาปรับปรุงมันจะใช้ได้ไหมหรือว่าใช้ไม่ได้เลย
เป็น
อ๋อก็มันเป็นถังฝอสามสามค่ะเป็นเป็น
สองสามทางปูนทางเก่าครับมันก็
แท้งใหญ่มากเป็นปูนค่ะ แล้วเวลาลง
ทีเราเอาน้ำมาฉีดข้างในแล้วล้างมันจะได้ไหมหรือไม่ได้
อ๋อเคยทำกันอยู่ค่ะ ก็ปัจจุบันก็ใช้อยู่เหมือนกันค่ะ
ก็ยังใช้อยู่
ค่ะ แต่เวลาลงทำความสะอาดนี่ลำบากมาก เพราะมันสูงมากเลยสูงกว่าอาคารอีกค่ะ
ใช่ฮะยินดีครับ ก็ลุงแม่ทัพเป็นคนมอบถังให้ครับ แล้วก็เลยเอามามอบให้ที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับ ต่อต่อ
อ๋ออ่ะหนูหนูมา
นะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ตอบเลยครับ
เรามี
ไม่ไม่มีแต่เด็กสาวๆล่ะ
ผู้บัญชาการที่ใจดีมากนะคะได้
หนุ่ม
หนุ่มๆหนุ่มๆอยู่ทางนู้นนะฮะ
นำ จิตอาสานะคะของกองพลพัฒนาที่สามนะคะค่ายสมเด็จปรบมือยาวๆนะคะ
ๆแยกกันเหรอฮะหรือว่าอะไร
เออ เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอขอบคุณท่านนายกอบตพันชลีนะคะ ที่นำทีมงานนะคะ มาเติมน้ำให้กับพวกเราด้วยนะคะ
เออ
ซึ่งอบตพันชลีก็ไม่เคยทิ้งพวกเราเลยนะคะ หลังจากเติมน้ำเสร็จนะคะ จะขอให้
ไม่อยู่ อันนี้บอกแน่สิทำไมปห้าโตปหกใช่ไหมหนูหนูช่วยกันทำอาหารใช่ไหมลูกแล้วเอาถังน้ำมาให้ดีใจไหมดีใจนะ แล้วปกติมีน้ำพอกินไหมพอถ้าน้ำพอใช้ไหมไม่ค่อยพอใช่ไหมแต่มีถังน้ำนี่ดีขึ้นใช่ไหมจะได้ดีขึ้นนะโอเค ไม่มีใครอยากเป็นทหารเลยเหรอมีไหมอยากเป็นทหารเป็นทหารอะไรทหารบกทหารเรือทหารอากาศ แล้วเรียนหนังสือเก่งไหมใครสอบได้ที่หนึ่งใครสอบได้ที่หนึ่งไม่มีเหรอฮะถอย
ที่ของนักเรียนครับ
หาแล้วไปอยู่กับใครบอกไปอยู่กับพี่ชายเขา
เลยนะคะอ่า เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ
เอาให้ล้นเลยใช่ไหม เดี๋ยวจะได้ล้นเลยนะ
อ่า ต่อไปนี้โรงเรียนเราจะมีน้ำกินน้ำใช้นะคะ ได้พอกับความต้องการของนักเรียนแล้วนะคะ
อันนี้เอามาดื่มได้ น้ำน้ำ
เด็กหญิงรามิดา พุกราชวงศ์ เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียนสามัคคีธรรม
อ่าเดี๋ยวครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ หันหลังมานะคะ แล้วก็ยกมือขอบคุณดัง ๆนะคะอ่าแบบเอี้ยวเอี้ยวตัวให้เลยนะอ่าเออมาหันหลัง แล้วขอบคุณท่านผบนะคะ ท่านนายกท่านผู้ใหญ่ และผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ
เออแล้วเราเก็บเข่าลูก
อ่า
ไม่กล้า
นะคะอ่ะหนึ่งสองสามขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพวกเราต้องขอบคุณจริง ๆ เลยนะคะ.